วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดหลักสูตรปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนรุ่นที่สามณหอประชุมสาเกตฮอลล์อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมูลนิธิธรรมนาวาสิกขาลัยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์เอกอัครศาสนูปถัมภกและเพื่อให้ประชาชนได้น้อมนำหลักปฏิบัติและแนวทางแห่งการดับทุกข์ทางจิตใจอันถูกต้องสอดคล้องกับสังคมยุคปัจจุบันไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดผลเป็นความสุขความเจริญต่อตนเองตลอดจนสังคมและประเทศชาติโดยยึดพระรัตนตรัยอันเป็นสิ่งสักการะสูงสุดแห่งพุทธศาสนิกชน ในงานมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและแนวทางการปฏิบัติธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาอาทิการบอกเล่าเรื่องราวที่มาของธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรมการแสดงขับร้องเพลงของเยาวชนในบทเพลงพระพุทธเจ้ามหาศาสดาของโลกและบทเพลงดุจดั่งสายฟ้าและการบรรยายธรรมในหัวข้อปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังโดยพระราชญาณวชิรโนภาส ทวีวัฒน์จารุวันโน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระองค์เป็นพุทธมามกะทรงพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณและพระกรุณาคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเลื่อมใสศรัทธาหลักธรรมในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นหลักธรรมอันประเสริฐเป็นเครื่องชี้ทางสว่างแห่งปัญญาอันจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะฉบับธรรมนาวาวังขึ้น ต่อมามูลนิธิธรรมนาวาสิกขาลัยสนองพระราชปณิธานในการเผยแผ่หลักธรรมในรูปแบบการอบรมหลักสูตรเพื่อให้พุทธศาสนิกชนมีความเข้าใจในหลักธรรมอย่างชัดเจนถูกต้องสามารถปฏิบัติตามได้ตามภาวะฐานะแห่งตนเนื้อหาประกอบด้วยหลักปฏิบัติแบบวิธีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยหลักอริยสัจสี่สัมมาทิฏฐิและมรรคแปดซึ่งสามารถเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตามแบบวิธีที่มีมาในพระไตรปิฎกซึ่งจะเข้าใจถึงแก่นแท้ของการรู้จักทุกข์สาเหตุของทุกข์ความดับทุกข์และวิธีการดับทุกข์พิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงด้วยเหตุและผลตามความเป็นจริงของธรรมชาติ